ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่หกตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเก้า ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็เสียดายนะพี่น้องเอ้ยเลขเข้าอยู่แต่ว่าจับบ่เบิด เหลือตัวเดียวเข้าซ้ำพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งซอยพ่อแต้มดูนี่ ครับวันจันทร์ที่สิบหกโอ้วันจันทร์ที่หกตุลาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน แต่ว่าเลขวิ่งบนล่างวิ่งรูดสี่สองกับสี่พี่น้อง มาสามมึงดู สามเจ็ดสามแปดสามเก้า เนี่ยพี่น้อง กันสามเจ็ดสามแปดออกสามเก้าตัวเดียว สิได้เนาะพี่น้องเนาะเลขเขาอยู่แต่ว่าจับคู่บวกเขา นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ ครับ บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าหกนะครับ จับเบิดคู่โตบ่พี่น้องเก้าชุด <coughs> เพิ่นให้มาจังซี่กลับไป <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงพ่อแต้มก็มักอยากไอบ่เซาดอกนี้ ครับศูนย์นะพี่น้อง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับ เหลือสองเลยพี่น้องมันตกกันเพิ่น กันพี่น้อง สองสี่ สองห้า เหลือสองหกพี่น้อง บวกสองหกอีกซะละ <laughs> ตัวที่บัวเน้นคืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง เหลือสามเก้าตัวเดียวออกเสย <laughs> เอาคอยเข่าคอยปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่แปดตุลาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง ครับชุดเต็มเพิ่นกับศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเนาะพี่น้องเนาะ เอาศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก กัน สองสี่ สองห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม